สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้กำลังจะพาไปโซนผาชมตะวันนะครับ วิธีการมานะครับ ก็ย้อนกลับมาทางเดิมนะครับ แล้วเขาก็จะมีป้ายบอกทางว่าไปผาชมตะวันหรือจุดกลางเต็นท์ตาดฟ้านะครับ ถ้าค้นหาใน Google ก็พิมพ์คำว่าผาชมตะวันได้เลยครับสำหรับตราประทับอุทยานนะครับ ของตรงนี้ก็จะเป็นแค่ตราประทับกับลายเซ็นเจ้าหน้าที่ธรรมดานะครับ จะไม่เป็นรูปไดโนเสาร์ ถ้าอยากได้รูปที่เป็นไดโนเสาร์ต้องไปตรงโซนหลุมขุดนะครับ ถึงจะได้ สำหรับเส้นทางจนไปสุดที่ท่องเที่ยวสุดท้ายของเส้นนี้ ถนนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขับมาสักระยะหนึ่งแล้วก็จะเจอจุดแรกนะครับ จุดแรกก็คือน้ำตกวังศักดิ์สิวนะครับ สามารถจอดรถข้างทางได้เลย สำหรับระยะทางที่จะเดินเข้าไปในน้ำตกนะครับ ก็ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ ทางเดินไม่ยาก แต่ช่วงท้ายๆจะมี มีต้องลงไปชันๆหน่อย ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเส้นทางเป็นระยะระยะนะครับ จนไปถึงน้ำตกตรงนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นทางบันไดลงไปที่น้ำตกนะครับ ถ้าจะเหนื่อยก็เหนื่อยแค่ช่วงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยนะครับ จุดต่อไปก็เป็นไฮไลท์สำคัญเหมือนกันสำหรับที่นี่ก็คือ จุดรอยเท้าไดโนเสาร์นะครับ หรือรอยตีนไดโนเสาร์ ขับเลยทางเข้าไปหน่อยนะครับ จะเป็นที่จอดรถ
รอยตีนไดโนเสาร์ร้อยเมตร อันนี้จะเป็น รอยตีนไดโนเสาร์นะครับ เดินเข้าไปแค่ร้อยเมตร อ่ะขวามือมี หินหัวใจไดโนเสาร์เดินเข้าไปดูดูรอยตีนไดโนเสาร์กัน
ตามป้ายความรู้ที่เขาอธิบายนะครับ อธิบายว่า รอยตีนไดโนเสาร์
เดินตามรอยไดโนเสาร์
มีแนวทางการเดินในหลายทิศทาง รอยริ้วคลื่น และรูหนอน แสดงถึงสภาพแวดล้อมโบราณที่เป็นชายน้ำ ลักษณะรอยตีนชนิดที่พบมากที่สุดเป็นของไดโนเสาร์กินพืช ขนาดเล็ก เป็นแนวทางเดินเจ็ดแนว ลักษณะการเดินมุ่งไปทางทิศใต้ห้าแนว และเดินขึ้นเหนือสองแนว แสดงถึงกลุ่มไดโนเสาร์ที่กำลังหากิน
ตรงนี้ใกล้สุด
ขนาดของรอยตีนและช่วงก้าวของไดโนเสาร์เจ็ดแนวทางเดิน
รอยเท้า
เมื่อนำมาคำนวณโดยใช้สูตรการคำนวณของอเล็กซานเดอร์
มองเห็นไหมในกล้อง
พบว่าไดโนเสาร์มีความสูงถึงสะโพก ระหว่าง ห้าสิบสามถึงเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร และความเร็วในการเดินอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสองจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับอันที่ผ่านๆมานะครับ ก็จะเป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็ก ตระกูลซีลูโลซอร์
ยังมีตรง นอก
สำหรับกลุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นของไดโนเสาร์กลุ่ม
หลุมขุดที่แปด
ออนิทิเซียนนะครับ ตรงนี้เป็นหลุมขุดที่แปด
รอยแปด
อ่า อันนี้ในวงเหลืองๆเบอร์เจ็ด
เป็นรอยเล็บ
จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่นะครับไม่ได้บอกว่าตัวอะไร
ห้า รอยเล็บเลย
อ่า ตรงนี้เบอร์สองนะครับ เป็นรอยริ้วคลื่นนะครับ ที่เกิดจากน้ำ เบอร์หนึ่งก็จะเป็นไดโนเสาร์กลุ่มออนิทิเชียน เหมือนข้างบนนะครับ ที่ผ่านมา
เดินไปต่อนะครับหินไดโนเสาร์ไม่ใช่หินหัวใจไดโนเสาร์ยี่สิบเมตร หินไดโนเสาร์ก็น่าจะเป็นหิน ที่ลูกเหมือนหัวใจ ประมาณนั้น
ไปกันต่อนะครับ ต่อไปจะไปน้ำตกตาดฟ้านะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นทางแยกขวามือไปเป็น ผาชมตะวันนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปน้ำตกตาดฟ้ากันก่อน สำหรับน้ำตกตาดฟ้านะครับ ก็จะเดินจากปากทางเข้าไปประมาณ สองร้อย เมตร ทางช่วงแรกก็เดินง่ายเดินสบายกว่าน้ำตกแรกนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงน้ำตกก็ เหมือนเดิม ต้องปีนกันลงไป เหนื่อยพอสมควร แต่ถ้า จะให้แนะนำนะครับ ถ้าจะเลือก เดินสักน้ำตกหนึ่งเนี่ย ผมแนะนำน้ำตกตาดฟ้านะครับ เพราะว่า สวยกว่านะ ในความรู้สึกผม แต่ถ้าใครเดินไหวมีแรงมีเวลานะครับ ก็แนะนำให้ไปครบทั้งสองน้ำตกเลย ไหนๆก็มาแล้ว จากนั้นนะครับแล้วก็ขับรถต่อเข้ามาอีกนะครับ ไปที่ทุ่งใหญ่เสาอาราม ก็จะเป็นคล้ายๆสถานที่ประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนานะครับ ก็ขับไปจนสุดถนนของเส้นนี้ที่เขาสามารถให้เราขับไปได้นะครับ ทุ่งใหญ่เสาอารามนะครับ ก็จะเป็นเสมาหรือสีมานะครับ เป็นประติมากรรมหินสลัก ซึ่งใช้เป็นสัญลักษณ์ หรือเพื่อแสดงขอบเขตพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พระสงฆ์ทำสังฆกรรมร่วมกัน เสมามีความสำคัญต่อพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ซึ่งมีการสร้างอย่างแพร่หลายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก ซึ่งเป็นยุคที่วัฒนธรรมทางทวารวดีเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับ การปักใบเสมาสันนิษฐานว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับคติความเชื่อ ก็คือคติที่สืบทอดมาจากประเพณีการปักหินตั้งนะครับ โดยเชื่อเรื่องการนับถือผีบรรพบุรุษของชนพื้นเมืองในเอเชียอาคเนย์ คติการสร้างขึ้นเพื่อเป็นหลักเขตกำหนดบริเวณศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา คติเป็นตัวแทนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับเคารพบูชา ทำหน้าที่คล้ายสถูปเจดีย์หรือพระพุทธรูปเพื่อให้ผู้คนได้กราบไหว้บูชา การปักใบเสมาแบ่งเป็นสามแบบนะครับ ก็คือปักหลักเดียว เพื่อแสดงเขตหรือตำแหน่งของบริเวณพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ สอง ปักเป็นกลุ่ม พบว่ามีการปักล้อมรอบเนินดินหรือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์โดยไม่มีการกำหนดทิศทางแน่นอน และสาม ปักประจำทิศ มีตั้งแต่การปัก สี่ ทิศ แปด ทิศ ไปถึง สิบหก ทิศ โดยปักล้อมรอบเนินดินหรือสิ่งก่อสร้างทางศาสนาเพื่อแสดงเขตของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สำหรับใบเสมาที่พบในพื้นที่แหล่งโบราณสถานรอบเขาภูเวียง มีลักษณะเป็นแท่งหินหรือแผ่นหิน และแกะสลักรูปสันนูนทรงสามเหลี่ยม คล้ายสถูปบริเวณที่กึ่งกลางใบ ซึ่งสถูปเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้า ปักแปดทิศ ล้อมรอบเนินดินเพื่อแสดงขอบเขตสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จากนั้นเราก็จะไปสถานที่สุดท้ายของอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ ก็คือผาชมตะวัน ก็ขับย้อนกลับมาผ่านผ่านตรงทางเข้าน้ำตกตาดฟ้านะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไป ขับไปจนสุดทางก็จะถึงนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีห้องน้ำ ร้านสวัสดิการนะครับ มีกาแฟสดขาย แล้วก็มีร้านขายของที่ระลึก ตรงนี้จะสามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ แต่ไม่สามารถมากางเต็นท์พักแรมได้นะครับ จุดกางเต็นท์จะอยู่อีกที่หนึ่ง ต้องเดินเข้าไป อากาศกำลังดีนะครับ วันที่ไปก็เดี๋ยวเชิญรับชมบรรยากาศของผาชมตะวันนะครับ ตอนเช้าๆ ถ้ามาตอนเช้าๆ จะมีทะเลหมอกเหมือนกันตรงนี้ สำหรับระยะเวลาในการเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ อันนี้ผมรวมถึงการแวะพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ด้วย ก็ใช้เวลาหนึ่งวันก็เที่ยวหมดนะครับ ส่วนระยะห่างจากตัวเมืองขอนแก่นก็ขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วครับ ที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ Red Ranger ด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลความรู้ถ้าอันไหนผมอ่านไม่ชัดหรืออ่านผิดก็ขออภัยด้วย สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ผมจะแปะภาพนิ่งไว้ใน Facebook ของ Red Ranger นะครับ